สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งฟักแม้วอีกแล้วเด้อจ้ะ2 อาทิตย์ที่แล้วข่อยถ่ายให้เบิ่งพวกนางกำลังติดหน่วยที่ว่าหน่วยน้อยๆเต็มหน่วยใหญ่บ่เท่าใดมื้อนี้หน่วยใหญ่เต็มเลยจ้ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเด้ออันนี้เบิ่งสวนหลังบ้านก่อนเด้อหมู่ออกดอกก็ยังเต็มคือกันจ้ะดอกเต็มหน่วยก็เต็มจ้ามีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่มื้อนี้อากาศครึ้มๆเด้ฝนตกครึ้มเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้หน่วยน้อยก็หลายอยู่นี่หน่วยอ่อนๆเอาไปต้มจิ้มแซ่บๆจ้ะต้มจิ้มน้ำพริกแล้วก็เอาไปผัดดกดีๆจ้ะฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นบ่ค่อยมีดอกฝั่งซ้ายมือดูหน่วยดูมีแต่งามๆตอนนี้สะอ่อนเลยจ้ะผัดย่างแซ่บเลยข่อยเอาผัดใส่หมูสามชั้นแหมย่างแซ่บจ้ะใส่ไข่ก็แซ่บเบิ่งดูหน่วยดูถ่ายไปให้เบิ่งไกลๆก่อนเด้อพุ่นเต็มเลยจ้ะสะอ่อนเนาะเยอะมากบ่หลายเท่าปีที่แล้วแต่ว่าก็หลายก็หลายพอกินพุ่นละจ้ะเกินกินพุ่นละคันได้ใหญ่แล้วใหญ่เอาใหญ่เอาเด้ฟักแม้วเนี่ยเวลารออันตอนติดดอกออกผลนี่เฮารอนานนานเด้จ้ะท่าโดนพอได้ติดแล้วนางใหญ่เร็วจ้ะนี่เบิ่งดูนี่น้อยๆก็มีนี่ตะมุตะมิงามอยากเอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาไปปลูกอยู่เมืองไทยเฮ็ดฮ่มแบบนี้คือสิงามข่อยว่าแหมหน่วยกำลังพอกินเลยอ่อนๆจ้ะถ้าหน่วยอ่อนนี่เฮาบ่ต้องปลูกเปลือกยากเด้หั่นอันผัดหั่นแกงเลยถ้าแก่ต้องปอกเปลือกอันนี้อิหยังนี่เขาเอิ้นอิหยังก็อันตัวต่อติคะนี่ตัวต่อมากินดอกเด้นี่นี่ตัวต่อตัวต่อตัวผึ้งเยอะแยะมันมาตอมไอ้เกสรมาตอมไอ้ดอกฟักแม้วไหมจ๊ะดูตรงนี้ดูตรงนี้หลายๆตรงนี้บ่มีตรงนี้อันโหลนเห็นแต่ท้องฟ้าเลยนี่ดูตรงนี้ตรงนี้ก็เยอะแฟนข่อยเรามักกินจ้ะอันแกงกะทิฟักแม้วแหมแกงเขียวหวานแกงเผ็ดแล้วก็ผัดเรามักกินจ้ะ ดูหน่วยเพิ่นห้อยตรงเตงเต็มเลย เดี๋ยวอันกับฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกอากาศเปลี่ยนตลอด อากาศไม่ดีเลยจ้า ดูตรงนี้ห้อยเด้อ เป็นพวงเลย ห้อยเป็นพวงเป็นพวง ดูหม่องนี้เด้อ หม่องนี้หน่วยนี่หน่วยเต็มจ้ะ เนี่ยเบิ่งก่อน รุ่นนี้อันหน่วยที่ว่าเท่านิ้วก้อยนี่แหม นี่ เท่านิ้วก้อยเต็มเลยจ้ะ ที่พร้อมกัน ขึ้นมาหลังตู้ นี่ ดูหน่วยหน่อย ดูทั้งหลังตู้ก็มีดูมันอยู่ทั้งหลังตู้พุ่นน่ะ อยู่ทั้งตู้มะละข่อย นู่นน่ะ ทั้งตู้มะละ ดอกเต็มหน่วยเต็มจ้ะ มะละก็มีอยู่เด้อนี่อยู่เทิงอยู่นำกันกับฟักแมว นี่มะละ มองไปฟังนั่นดู มองกลับเด้อคุณ มองกลับ ไปฟังพุ่นจ้ะ นู่นน่ะหน่วยหอย หน่วยหอยตรงเต็งเลยฟังนั่น เสียงแมวข่อยฮ้องอีกแล้ว ผัดฟังนี่บ่ค่อยมีเด้อจ้ะนี่ ฟังนี่บ่ค่อยหลายเพราะว่า อันตอนนั้นต้นข้าวโพดแบบข่อยบอกแหละ ข้าวโพดสูง มาเบิ่งฟังนี่ดูที่นางตอก <laughs> อ๋อตอกแตกเครือ แตกเครืออันเท้าเครือเลยจ้ะ เว้าผิดเว้าถูกเนาะข่อยก็ได้ อ่อนๆดูนางไอ้เลื่อยมา ตรงใดที่ว่าจะมีหน่วย ทุกไอ้แหนงด้วยเลยจ้ะเนี่ย ดูแหนงของนางดูเด้อ คล้ายๆสะท้อน กระแสงเนาะมืดๆเนาะจ้ะเห็นหงบ่วุนี่เห็นหน่วยฟักแมวบ่ แสงสะท้อนจักหน่อย นี่ ดู อันนี้ตกลงมา ก็มีหน่วยน้อยๆนี่ แสงสะท้อน หอยตรงเต้งตรงเต้งอยู่พุ่น ต้องเบิ่งตรงนี้แม่ดูตรงนี้เด้อจ้ะ เออฟังนี่เห็นชัด ดูฟังนี่เห็นชัดชัด นี่ ดูจ้ะ นางจะเลื่อย มาทางพี่ นางจะออก ทุกอันเขาเอิ้นอิหยังตาตกแหนงอะเนาะเนี่ย เลื่อยมาเลยก็แตกหน่วยมาเลยนี่จ้ะ หลายขนาดเด้ เนี่ย ดีหนึ่งอันนางติดหน่วยให้ดีจะออกเต็ม เยอะ เยอะแยะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอัน สวนข้างบ้านเด้อจ้ะพาไปเบิ่งสวนข้างบ้านปะทีนี่ สวนข้างบ้านก็หลายอยู่แต่ว่าบ่หลายเท่าตรงนี้เด้อ ดูหน่วย หลายคักเด้อจ้ะตอนนี้ อันนี้ถ่ายกลับ จะมองเห็นหน่วยเต็มเลยพุ่น เยอะมาก มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แล้วจ้ะปนกัน เดี๋ยวไปเบิ่งสวนข้างบ้านกันจ้ะ อันนี้คือสวนข้างบ้านเด้อจ้ะ สวนข้างบ้านเนี่ยจะหน่วยใหญ่คัก ใหญ่กว่าอัน สวนหลังบ้านจ้ะดูพุ่นน่ะหน่วยใหญ่ใหญ่ อยู่เทิงบ้านก็มีเด้อน่ะอันอยู่เทิงระเบียงพุ่นจ้ะหน่วยนางอะอยู่เทิงระเบียงเต็มเลยเด้ ข่อยนางเลื่อนขึ้นไปเทิงระเบียงจ้ะ ดูลูกใหญ่ๆใกล้จะได้เก็บไปเฮ็ดแนวแล้วว่านี่เพราะว่าหน่วยใหญ่คักจ้ะ ถ้าปล่อยไว้โดนเดี๋ยวนางก็จะ ออกฮาก ฝั่งนี้บ่ค่อยดกอันคือด้านหลังบ้านดอกจ้ะ แต่ว่าก็หลายอยู่พุ่นน่ะดูขึ้นไปเทิงพุ่น ดูหน่วยดูอยู่เทิงระเบียง อยู่สูงข้างอันนี้อยู่สูงต้องไอ้แหงนถ่ายจ้ะ ไม้เซลฟี่ก็ยาวบ่พอ เพราะว่าสูงโพด ดูเลื่อย เลื่อยขึ้นมาทางนี้ หน่วยก็สิเต็มเลย ปีนี้บ่ค่อยหลายฝั่งนี้ มีข้างของนาง มืดเนาะถ่ายไลน์นี่มืดเพราะว่าฟ้าครึ้มจ้ะ ตรงนี้สิมีหลายกว่าเขานี่เพราะว่า เครือขึ้นหลังคาฝั่งนู้นก็หลายได้จ้ะ ตอนที่นางไอ้เลื่อยมาใหม่อันบ่ได้ เบิ่งซะแล้วนางก็เลยเลื่อยขึ้นหลังคาหลายจ้ะ ลมแห้งๆ เดี๋ยวกินบ่หวาดบ่ไหวเด้อจ้ะ แต่ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆงามๆ เป็นใหญ่ๆแล้วจ้ะ ดูลมดูพุ่นน่ะ ทางนี้หน่วยใหญ่ เดี๋ยวสิแก่เร็วเด้นี่ เดี๋ยวใกล้สิได้เก็บแล้วจ้ะ เพราะว่านางมีแต่หน่วยใหญ่เลยฝั่งนี่ หน่วยนี้ก็เริ่มสิแก่แล้วเด้นี่พุ้นน่ะ เริ่มสิแก่ เดี๋ยวข้อยสิไปพาไปเบิ่งอีกอยู่ในหน่วยหนึ่งใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักจ้ะ อยู่ด้านในสวนน่ะ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย บ่ค่อยดกแต่ว่าหน่วยใหญ่จ้ะ ถ้าเฮาเบิ่งแบบนี้บ่ค่อยรู้เด้ เหมือนหน่วยนี้คือกันเนี่ย ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่มาก นี่อันอยู่ในสวนเด้นี่ ที่ว่าข้อยปล่อยให้นางเลื้อยมาอันต่ำๆ จ้ะ เลื้อยอยู่ต่ำๆ นี่เลื้อยอยู่ต่ำๆ แบบนี้จ้ะ นี่ก็ใหญ่นะนี่ ใหญ่ อย่างใหญ่เลย เบิ่งหน่วยพี้ หน่วยพี้ใหญ่กว่าเขาจ้ะพุ้นน่ะ เบิ่งดู ดูฝ่ามือข่อยเด้อ ฟักกับฝ่ามือกับฟักแม้ว หน่วยใหญ่คักจ้ะหน่วยนี่พุ้นน่ะ ใหญ่ใหญ่ ดู แต่ว่ายังบ่แก่ดอก หน่วยใหญ่คัก หน่วยงามๆ ผิวนี่เนียนๆ เด้ นี่ ผิวยังเนียนเลยจ้ะ นี่บ่หลายหน่วยฝั่งนี่ ไม่ใช่ตรงนี้แล้วจ้ะ ลมก็แฮง ข่อยย้านฟักแม้วข่อยหล่นแม่นลมแฮง แต่ว่าดอกฟักแม้วเนี่ยหล่นเต็มเลยเด้อจ้ะ ลมแฮง หล่น ดอกหล่นเต็ม พุ้นน่ะ อันนี้บ่มีหม่องเลื้อยไปตัวนี้ ไม้สุดแค่นั้นนะ ห้อยลงมาพุ้นน่ะ ห้อยลงมาตรงเตงมีหน่วยอยู่ เดี๋ยวหน่วยใหญ่หนักนี่ก็จะไปจั่งใดบุนี่ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า